สวัสดีครับ อยู่กับผมฮะจาก AHA_Channel ครับ วันนี้อยู่กันในเกม Project Zomboid Server Dark Horse Server Roleplay ครับ กับตัวละคร Colt Cosmo ที่อาศัยอยู่กับกลุ่มบอบริกครับ จาก อี พี ที่แล้วที่ดราม่ากันไปหลายๆเรื่องครับ เราได้รับการติดต่อจากวิทยุคลื่นปริศนามาคลื่นหนึ่งครับ ว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ที่ Riverside ทางฟาราเดนแล้วก็โจโจ้ก็ได้ทำการออกไปตามหาผู้รอดชีวิตที่ Riverside นั้นครับ แต่แล้วโจโจ้ก็พลาดท่าโดนผู้ติดเชื้อรุมกัดแถมซ้ำท้ายคือคนที่ไปช่วยนั่นก็คือน้องสาวของโจโจ้ครับ แล้วเราก็ได้ช่วยเหลือน้องสาวของโจโจ้กลับมาที่ค่ายแล้วทีนี้คุณบาบริกไม่รับผู้หญิงเข้าค่าย เราไม่ทันที่จะเตรียมการอะไรเลยครับ ก็เลยคุณบาบริกก็เลยสั่งให้ไปขายให้กับกลุ่มอีวาน เรื่องราววุ่นวายมากครับ ถ้าใครอยากรู้ story ที่ลึกๆก็ต้องย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่แล้วนะครับ ส่วน อี พี นี้ก็มาลุยกันว่ามาดูกันว่าจะมีภารกิจอะไรหรือจะมีผู้รอดชีวิตจากที่ไหนมาขอความช่วยเหลือจากกลุ่มเราหรือเปล่านะครับผม มาลุยกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยครับ หรือใครอยากมาเล่นด้วยครับก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเลยครับ เซิร์ฟเวอร์เปิดทุกวันอังคารพุธพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มครับ เออเดี๋ยวก่อนเปิดเดี๋ยวเปิดวิทยุก่อนเออมีใครอยู่ในวิทยุไหม Radio Check มีเสียงพับพับเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าฮะนี่ไงโซลูวานเรื่องราววุ่นวายเพราะนายเลย วาเลนติโนหรือโซลูวานนะคนนี้อ้อสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับคุณ
เมื่อวานวุ่นวายชะมัดเลย
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับพอดีผมหลับเป็นตายเลยนะ
ก็นั่นแหละที่เราตัดสินใจรับข้อเสนอรถสภาพนั้นหนึ่งคันกับอาหารกระป๋องสิบห้ากระป๋องคุณโนลิกเขาเข้าใจผิดว่ากลุ่มอีวานหลอกหลอกเราอ่ะเขาก็เลยทำการขูดรีดซ้อนแผนให้เอ่อกลุ่มซินเนอร์น่ะมาเหมือนจะมาแบบเหมือนเอาตัวผู้หญิงคนนั้นไปน่ะด้วยราคาที่อาหารกระป๋องที่มากกว่าทีนี้มันก็เลยเกิดการประมูลกันเกิดขึ้นกลายเป็นว่า
อ๋อ อ๋อ ครับผมแล้วเป็นไงบ้าง
กลุ่มอีวานก็สู้สุดตัวจนซินเนอร์ไม่มีอาหารกระป๋องพอที่จะสู้ได้อะ
โอ้อย่างนี้มีวางก็ขายหางกระป๋องหนักสิเนี่ย
อะไรนะ
เปล่าครับเปล่าเปล่าไม่เลยช่างเถอะช่างเถอะผมแค่กำลังคิดระวังอยากไปเลยอยู่
แต่ความผิดพลาดมันอยู่ที่การสื่อสารของเราสองคนที่เราไปยอมรับข้อตกลงนอกเหนือคุณโรลิกอะนะจะบอกให้
อ่าเข้าใจได้ครับเข้าใจได้ผมก็บอกแล้วเราควรเอารถที่ดีกว่านี้แต่ช่างเถอะยังไงเราตอนนั้นเราก็คนเลือกเองนี่นะถือว่าเราก็รับ
เรา ควรที่จะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงที่จะต้องนำผู้หญิงคนนั้นกลับมาที่ค่ายก่อนยังไม่เพราะว่าเราติดต่อคุณโรลิกไม่ได้ไงว่าร้อยกระป๋องเขาไม่มีจ่ายเราก็เอาสินค้าพูดง่ายๆนะทำไม่อยากจะพูดคำนั้นนะ เอาสินค้ากลับมาที่ค่ายไว้ก่อนแล้วค่อยให้คุณบริกตัดสินใจอีกทีไม่งั้นถ้าเราทำนอกคำสั่งผลกระทบก็คือนั่นแหละที่เกิดขึ้น
อืมแล้วคือตอนนี้ต้องไป
เมื่อวานวุ่นวายมากเลย
เราต้องไปพาผู้หญิงคนนั้นกลับมาใช่ไหม
ไม่ครับตกลงกันเรียบร้อยไปแล้วคือพูดง่ายๆคืออีวานเขาประมูลจนชนะนั่นต่อรองจนชนะ
อ๋อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว อ๋อเขาชนะแล้วใช่ไหมท่านนั้น
แต่ทีนี้เราต้องเห็นใจไงปกติที่เห็นใจอีวานเขาไงว่าเราเขาเสียอาหารกระป๋องไปเยอะมากกับผู้หญิงแต่อย่างว่าช่วยคนหนึ่งคนเท่าไหร่ก็ต้องมันก็คุ้มอยู่แล้วล่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ น่าสงสารแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ
แล้วเจอใครบ้างหรือยังเราวันนี้
ก็เจอคุณคนแรกเลยครับผมตื่นคนแรกวันนี้ค่อนข้างเช้าเลย รู้สึกภาคภูมิใจ
โอเค อ่ะมีอะไรทำไหมเนี่ย
พยายามเขาครับ ก็ผมคุยกับคุณอ่า หัวหน้าแล้วแต่เขาก็บอกว่าเออรอคนอื่นตื่นก่อนแล้วกัน
อ๋อเจอคุณวาลิกแล้วเหรอ
เขาบอกกัน อ่าคนเขาไม่เจอครับแต่คุณผ่านวิทยุน่ะ
โอเค
เขาคงทำธุระอยู่แล้วมั้ง
นี่ไอ้หุ่นตัวนี้ก็ยังไม่ชินสักทีวะ
ตอนแรกผมนึกว่าหุ่นนั้นเป็นมาเวลิกนะ
<laughs>
เสียดายไม่ได้มีหุ่นมาตั้งคู่กันจะได้เป็นมาเวลิกเลย
ทำอาหารรอรอเพื่อนดีกว่า ทุกคนตื่นมาจะได้กินอาหาร
น้ำหน่อยนะครับ ครับผมขอน้ำหน่อยนะ
โอเคครับมาทำอาหารครับทุกคน
ผมค่อนข้างหิวข้าวเลยพอจะมีข้าวไหม
กำลังจะทำอ่ะก็รบกวนไปรดน้ำต้นไม้ที่แปลงผักตรงเรือนกระจกนะ
ลองไปลดแล้วครับแต่พอลดปุ๊บมันดินมันดินมันแห้งกว่าเดิมครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะช่างเถอะไม่ลดละ
ฮะรดปุ๊บดินแห้งหมายความว่าอะไร
อ่ะไม่รู้เหมือนกันครับผมลองเทน้ำไปดูอ่ะแล้วตอนแรกดินมันกำลังแบบชื้นๆอยู่เทปุ๊บมันแห้งสนิทเลย
เฮ้ยเนื้อกระต่ายไม่ไม่อย่ามันสุกเดี๋ยวเป็นกระต่ายย่างไม่เอา จะทำกระต่ายอบ ปุ๊บนี่ครับ สุ่มนี่เลยกระต่ายโบกกระต่ายอบ ใส่มันฝรั่ง เอ่อ แล้วก็ใส่ซอส ใส่เกลือ ใส่น้ำมัน มันเผาเสร็จแล้วเอากระต่ายไปอบ แล้วก็เปิด แล้วก็ล้าง นี่เป็นเนื้อ pork chop นะฮะ
อ่าคุณโฟคุณโฟให้ให้ขุดต้นกัญชาออกด้วย
ว่าไง ใช่ให้ขุดต้นกัญชาออกเลยแล้วก็ปลูกของที่มันกินได้มีเมล็ดพันธุ์อยู่ตามตู้หาดี
ได้ครับ โอเคครับผม
ๆโอ้เราได้ชามมาเยอะแล้ว งั้นทำเป็นอ่ะเป็นซุปดีกว่าหนาว ทำซุปด้วยน้ำสต๊อกก่อนเลย ใช้ก้อนสต๊อกคนอซุปก้อน <laughs> แล้วก็หนู ถั่ว ตามด้วยน้ำมัน ใส่เนยด้วย ใส่มันฝรั่ง ใส่เนื้อสัตว์ไม่ได้ ต้องเป็นซุปเหรอถึงจะใส่ อ๋อนี่เป็นซุป ต้องทำเป็นสตูแล้วถึงจะใส่ได้ปะ ไม่เป็นไรใส่เนื้อกระต่ายได้ก็โอเคแล้ว ใส่ถั่วเข้าไปอีก เดี๋ยวทำข้าว
ฮัลโหลเตสเตสมีใครตื่นแล้วบ้าง
อรุณสวัสดิ์เคอร์ติส ฉันมีบทเรียนจากเมื่อวาน <laughs> ถ้าเมื่อวาน
บทเรียนอะไร
เมื่อวานถ้าฉันตื่นเร็วกว่านั้นสัก โอซีนะ สัก สักสิบนาทีอ่ะ ฉันว่าเหตุการณ์มันคงไม่วุ่นวายขนาดนั้น ฉันแบบทำกะว่าเออสายหน่อยไม่มีอะไรมากมาย
ไม่ต่างเลยอะ
แม่งเลย ดราม่าใหญ่เลย ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ซุป ได้สตู ได้ข้าวต้ม ได้ผัดกระต่าย เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ให้เพื่อนๆมาอุ่นกินเอาครับ โอเคนะ กับข้าวหลายจานละ ทำไว้เรียบร้อย
เอ้ยสวัสดีครับ
ไปเอาของกันฮะ เอ้ย เตรียมรถออกเดินทางไปเอาเฟอร์นิเจอร์กัน
เออ
วันนี้มีช่างไม้มาจะได้เฟอร์นิเจอร์สมใจสักที ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อพ่วงท้ายเรียบร้อย น้ำมันพร้อม พ่วงท้ายพร้อม จะไปเมืองไหนนะเคอร์ติส เรดไอวี่ใช่ไหม หรือว่าอะไรนะ
มันเมาอ่ะ
มันเมาส์เมืองไหนเอ่ย
มันเมาเมืองที่ที่อ่าอะไรวะลืมชื่อ
ถัดจากเมาโดขึ้นเหนือไปใช่ไหม
ไอ ใช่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 ตรงสี่แยกอ่ะ
อ๋อ กลุ่ม เคยเป็นที่จุดพักที่สองของค่ายบารอนเนี่ย อาจจะเจออะไรหลงเหลืออยู่ มันเมาส์ใช่ไหม
แล้วก็รีบเตรียมตัว แล้วก็จะได้ไป
ตรงนี้คือเมืองมันเมาส์นะครับผม มันเมาส์อย่างนี้แล้วกัน
วันนี้น่าจะแค่ขนเฟอร์นิเจอร์นะ ไม่น่าจะมีอะไร หรือไปหาของอย่างอื่นเพิ่ม
ผมว่าน่าจะไม่ต้องการเยอะขนาดนั้น จะรกจะแน่นบ้านไปนะ
อ๋อค่อย
เอาเอาเอาแค่พ่วงไอ้นั้นพอแล้วพ่วงเขียวไอ้นี่แหละ
เออเออ
จะได้ออกไปเลยไง
แล้วก็เอ่อวันนี้วันนี้สามทุ่มครึ่ง
อะไรนะ เสียงหายไปนะสติท
เอ่อวันนี้วันนี้สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามีวันคริสต์มาสกันเราเลยแจ้งมาละ
สามทุ่มครึ่งอะไรนะอีกที
สามทุ่มครึ่งโอ
จัดคริสต์มาส
ซี จัดคริสต์มาส
โอเคขอบขอบคุณครับ ของงีบแป๊บนึง
แล้วแล้วทำไมฉันตอบพ่วงไม่ได้วะ
เออหลับไปก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นท่านอะเออตื่นแล้วมา
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
พ่วงคว่ำมาดิ
ออกเดินทางครับไป <laughs> ดูว่าเคอร์ติสจะทำพ่วงเป็นยังไงบ้าง
พวกนายอยู่ไหนอะ
ให้ตายดินะชนได้ไหมนะ
ลองลองลองดันให้หน่อยจากด้านข้างอะดันตัวพ่วงอะ
ฉันขอปลดของฉันออกก่อนแล้วกัน
ทำไม ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไหนขับหักเลี้ยวดิคว่ำเลย
อืมปลดออกหรือยัง
ยางอะ
ปลดออกก่อนปลดออกก่อน
เอาออก
ถ้าไม่ปลดออก
ถ้านายไม่อยาก
ฉันลองแล้ว
มันจะยาก
บินอ่ะ
มันมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเอาลองดูลองดูลองดูอ่ะเอาออกแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ไหวฮะ
เฮ้ยอ๋อรู้ละฉันลืมไป
พลิกด้านได้ไม่ใช่เหรอ
เออมันพลิกได้นี่ไง
เนี่ยมันพลิกด้านได้ถอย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 เอาคนเดียวพออืม
โว้วนี่มันซูเปอร์แมนชัด
ช่วยกันยกอะนะได้คิดปากแล้วก็เออนั่นไป
อะไร
นายรถไปจุ่มทำไมโคกเอ้ยโคติสอืมอืม
ๆ <laughs> ว้าวใช้แรงงัดสินะ
ลืมไปว่าพลิกด้านได้ปกติไม่ได้ทำไงไม่ได้ปกติไม่ได้เคยขับรถคว่ำอย่างนี้โอเคตามปกติมาไลอันขึ้นมา
ไปแล้วครับผมมันเมาส์ครับสู่มันเมาส์เดี๋ยวตัดไปตอนถ้าไม่มีเหตุการณ์รถชนเกิดขึ้นนะ <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนถึงมันเมาส์เลยนะครับไปเอาเฟอร์นิเจอร์กันเราถึงปั๊มน้ำมันมันเมาส์แล้วมาร์คแผนที่เลยครับ
ถึงแล้วเหรออ๋อรอ
อืม
เอ่อใครไม่ได้มารอบที่แล้วบ้างเนี่ย
เออผมไม่ได้มา
เทเวอร์ได้มาไหม
ไม่ได้มา
อืมจำไม่ได้
ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของนี้ครับถึงมันเมาส์แล้วครับทุกคนรอเคอร์ติสมา เคอร์ติสนายเดินทางอยู่ใช่ไหม เคอร์ติสอยู่ในวอลไหมเคอร์ติสไรอันอยู่ในวอลไหมเทเวอร์ได้ยินพวกเขาไหมผมไม่ได้ยินเขาอะ
ไม่มีการตอบกลับ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะล่าสุดที่ผมได้ยินคือเขาถามว่าไรอันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นนะแล้วก็เงียบหายไปเลย ไปเดี๋ยวเขาขยับไปหน่อยก็ได้เทเวอร์
เออ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเราเคลียร์พื้นที่รอพวกเขามา ถ้าไรอันไม่มา เหงาเลยนะไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนะวาลันติโนมาวาเลนวาเลน
ครับผม
วันนี้เราจะพยายามเคลียร์ด้านนอกให้เยอะที่สุดก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปในตัวอาคารนะ ไม่อยากจะสูญเสียใครไปนะ อย่ารีบร้อนเข้าไปสำรวจของถ้ามีเพื่อนเข้าไปแล้วไม่ต้องไปสำรวจซ้ำเพราะว่ายังไงก็เก็บของมาให้ได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเข้าเมืองสินะ คืออะไรครับเนี่ย ธงธงสวยจังเราเอาธงไปได้ไหมนะธงที่มันล้อมอยู่ข้างในนะเห็นปะ
ได้นะ อ้าฟัก
โอ้โห กลับไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนปะถอยออกมา
กลับ
ลืมตลอดเลย
สัญญาณการขโมยดังเคอร์ติสโอ้เคอร์ติส
โอ้ยเหี้ย ดังตรงไหนอะ
เนี่ยที่ฉัน ออกมาเนี่ย
อ๋อเรานี่จะไปนี่ตามมา นี่เราขึ้นเหนือมา
เดี๋ยวขึ้นเหนือไปครับผมเคอร์ติสมาละ เตรียมประทะ ว้าว
ไปอ่านอยู่ไหม
ฮัลโหล
โอเคเรามาถึงแล้ว
ลงเลยลงเลย
นี่มันห้างอะห้างใหญ่เลยเนี่ย
ใช่
ไปไปไป
ไป
ลงมาช่วยลุงแล้วเดี๋ยวจะกลับรถใหม่ ห้างใหญ่มันเมาส์ฮะ ถึงแล้วครับโอ้โหไม่เคยมาเลยนะ
โอ้ทำไมซอมบี้มันดู
ใหญ่จัดเลย ห้างนี้มีประมาณกี่ชั้นครับเนี่ย
สองถึงสามชั้นเลย
นี่วาลานติโนวาลานติโน
มีแค่
เออว่าไงครับ
เหมือนไม่ได้เปิดวิทยุหรือเปล่า ฉันไม่ได้ยินนายพูดในวิทยุเลย
อ๋องั้นเหรองั้นผม
ลองเช็คดู ลองเช็คดู
โอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่โซน food court นะ
เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยและอ่อนละแล้วก็เริ่มอ่อนล้าในในเวลาเด็ก
โซนร้านอาหาร โดนรื้อไปหมดแล้วแหละ เฮ้ย พูดถึงของเน่าก็ต้องเก็บนะเนี่ย เพราะว่า ปุ๋ยหมักที่เราทำทำกันไว้อะ คุณบาวริเขาย้ายไปแล้วมันก็หายไปแล้ว ไม่มี
อ่า
ผมเจอ
คนที่สะ
โอเค
อยู่ข้างบนผมผมเจออยู่ข้างบนนะครับ
เออ เก็บมาประมาณนึงก็ได้
เอ่อผมลงมาชั้นล่างเลยตอนเนี้ยผมไม่ได้ชั้นบนแล้วเดี๋ยวผมเดินหาในพวกห้องครัวให้แล้วกัน
ไม่เป็นไร
อ่านี่ไงพูดถึงของเน่าเจอแล้วครับ
เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คชั้นสองก่อนมัน
เกือบไปครับ
อ๋อชั้นสองว่างเปล่าชั้นสองว่างเปล่า ไม่รู้มีเปล่า
<laughs> ไม่รู้มีเปล่า
ของเน่านี่คือของเน่าหมดเลยเหรอแบบ ทุกอย่างที่เน่า
น่าน่าจะอย่างนั้นครับ
ใช่ถ้าเป็นกระสอบ เอาแบบนั้นมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าปุ๋ยมันขาดแล้วตอนนี้ปุ๋ยขาดที่ค่ายไม่มีถังหมักปุ๋ยไง ถ้าลึกไม่เอา อุ้ยอันนี้อยากได้อ่ะ อุ้ย เออ ภาพว่าภาพวาด สวยครับผม
เจอแล้วสัตว์เลี้ยง
ร้านสัตว์เลี้ยงไม่มีอะไรเลยเช็คแล้วครับ
ย้ายไม่ได้แฮะ
อ่าพวกคอนกรีตเนี่ยต้องไปไหม
เจอเสื้อเจอร้าน
พวกคอนกรีตเนี่ยต้องไปไหม
อืม ไม่ไม่ต้องละ
ได้ฮะ
ผมเจอถุงคอนกรีตอะ
เจอเสื้อ
มีเตียงไหมนะที่เนี่ย
เจ๊กเหรอ แจ็ค
น่าจะมีนะร้านเฟอร์นิเจอร์ เหมือนจะมีอยู่ลอง
บางทีคนนี้อุ้ย
ดู
โปสเตอร์ตรงนี้อ่ะ
ว้าว อ๋ออันนี้ห้องเก็บอ๋อ
ของเน่า ฉันเจอตู้เย็นเล็กอ่ะเธอติดเอาไหม
เจอนาฬิกาทอง
เอา
ตู้เย็นเล็ก
นาฬิ นาฬิกาทองไม่ต้องหรอก
ไปโชว์หรือนาฬิกาทอง
เอาแค่นาฬิกาดำแดงอ่ะ
เจอที่สูบวอมาไหม
เออไม่
แยกชิ้นส่วนไมโครเวฟต้องใช้ช่างเชื่อมอ๋อ
เจอของคล้ายปูนแล้วก็คนกรีดอ่ะ
เออไม่เอาไอ้ไอ้พวกอุปกรณ์ก่อสร้างเราไม่เอาละ
โอเค แล้วไอ้พวกกราฟกระจกอ่ะ
กาวกระจกเอ่อไม่ต้อง
กราฟ โอเค
อุ้ย
อ๋อต้องเอาพวกไม้กระดานหรือพวกหลอดไฟไปไหมครับพอดีผมเจอเต็มเลย
เอาแค่หลอดไฟก็พอไม้
แล้วก็เจอพวกกระติก พวกกระเจอพวกกระติกน้ำเต็มเลย
ไม้กระดานทิ้งไว้ก็ได้ อันนั้นก็ไม่ต้องหรอก
เข็นตู้เย็นไปให้เคอร์ติสกันทุกคน ปึ๊บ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 
ตอนนี้ผมอยู่ตรงไอ้โซน
ว้าวย้ายตู้เย็นแบบใหม่ฮะ
เขาเรียกอะไร
อันนี้ขอถามหน่อยนะ โอ ซี ว่าเวลาเราย้ายตู้เย็นเนี่ยมันมีรถเข็นมาให้เราด้วยวะ มันเป็น mod หรือมันเป็นปกติของเกมอัปเดต
เป็นหมด
mod ใช่ไหม
mod ครับ จะมี mod รถเข็นอยู่อะถ้าเกิดเราถือรถเข็นมาเราใช้รถเข็นคอนโดได้
ไม่มันไม่มี ฉันไม่ได้
โอ้ย
เออนั่นไง
ถือรถ
อย่าบอกนะว่า
ใช่มีคนมาตกชั้นล่างเลย
ใช่ใช่ไหม
มันเจาะรู
<laughs>
อ้าวเหตุการณ์ซ้ำรอยแหละ
มีคนซ้ำรอยก็ต้อง
เทเวอร์มาตกที่นี่เหรอหรือไม่ใช่ที่นี่
ที่นี่แหละ
เอาไปเอาที่ดามขามาซะแล้วก็ผ่าแผลด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันทำเฟือกให้ ฉันทำเฟือกให้แป๊บนึงต่อใครพิเศษผ้าไหม
เฮ้ย
เศษผ้าเนี่ยมี ตามผู้ติดเชื้อ
เอาเจอละเจอละ
เดี๋ยวกลับไปขึ้นรถกลับแป๊บ
เจอไม้กระดานทำเฟือกให้พอดีอยู่ไหนเนี่ย
อย่าเดินอย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะอยู่เฉยอยู่เฉย
แล้วใครเอาหุ่นมา แหกตกใจหมด
ต้องการไม้กระดานเหรอ เมื่อกี้ใครเจอไม้กระดานโซนไหนอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ผมเจอครับตรงโซนที่ที่ขนของเข้ามา
อ๋อได้แล้วโอเคตอนนี้ยาล้อบอยู่อยู่ที่หน้าห้างตรงรถ
อยู่ในรถ
โอกิตะ
กำลังไปหา ลืมไปว่ายาล้อมันไม่เคยมานี่หว่า
เอ้ย ตกใจ
นี่นี่ออกมาออกมา ลงมาจากรถเลย อยู่เฉยอยู่เฉย
เศษผ้าอยู่เนี่ยเศษผ้าอยู่เนี่ย
ได้ละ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  ไหนดูดิ อ๋อแค่
เอ้ย
ขาพลิกนิดหน่อยนั่งเดี๋ยวก็หาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ผมไม่น่าเชื่อจะมี
ใครเย็บแผลไปบ้างแหละ
ผมมีที่เย็บแผลนะเอาไหม
ผมเย็บเป็นผมเคยเย็บแผลตัวเองอะ
เย็บไม่เป็นอะเด
ผมมีกรรไกรเย็บแผลกรรไกรจับเข็ม
เย็บเย็บให้เขาหน่อย
มีกรรไกรจับเข็มอ่ะ
อืมถึงกับเป็นแผลเย็บเลยเหรอ
นิดนึงแหละ ไม่ขนาดนั้น
โอ้ฉันเกรงว่าถ้า ถอดผ้าตอนตอนตรงนี้มันจะ
เดี๋ยวไล่ถอยไปเลย
ห้ามเลือดไว้อยู่เลยตอนเนี้ย โอเคฉันพกเข็มเย็บแผลมาด้วยแผลลึกมากเลย แผลฆ่าเชื้อให้แสบนิดนึงนะหนู
เสร็จแล้วก็นั่งพักซะ
แล้วก็มีผ้าพันแผลฆ่าเชื้ออยู่เดี๋ยวพันให้ มียาแก้ปวดไหม
อ่า
มีมีเอามา
มีใครสนใจ
ก็อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวเยอะนั่งพักก่อนให้แผลมัน
อ่ามีใครสนใจลำโพงหรือเปล่าครับ
อ่านั่งพักไปก่อน
อืม
เอาเอาไว้ ลำโพงไว้ทำไมไว้เปิดเพลง
ไม่อะ
<laughs>
พอดีเจอลำโพง
ห่วงชีวิต
ที่นี่ไม่น่า
ไว้เปิด
แก
มีเตียง
เพลงครับ
ก่อนเถอะไอ้หนู
เลยอะ
<laughs> เฮ้ยตู้ปลา ว้าว มีใครเอาไหมตู้ปลา
สีดำครับหมวกสีด
พี่ก็
อ๋อมันไม่ใช่หมวกทหารมันเป็นหมวกแรงกระแทก
โลนิดนึงครับเราก็เย็บแผลพอเป็นอยู่ครับตัวละครตัวละครเย็บแผลเป็นทุกคนนะครับแต่ทีนี้ว่า
คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดไม่ก็ปั่นจักรยานอ่ะ
ำอ๋อโอเค
อยู่ที่ว่า
นอนพักในรถก่อนแล้วกัน
เราเข้าใจว่าเข้าใจการเย็บแผลไหมฮะ
อืม
ทุกคนสามารถกดเย็บแผลได้แหละแต่ทีนี้ว่า
หาดูก่อนว่ามีอะไรที่อยากได้หรือเปล่า
อย่างกติเขาจะโลสมจริงสมจังหน่อยแต่ผมอะ เคยผ่านการ ตัดแขนถูกตัดแขนมาแล้วครับตอนนั้นก็ มีสติพอที่จะจำเรื่องการเย็บแผลได้นะ
มีใครอยากได้ไม้เทนนิสไหมครับ
ไลอันอยู่ไหมฉันไม่ได้ยินไลอันเลย
น่าจะ น่าจะไม่
ไลอันไม่ได้มาด้วยเหรอเห็นไลอันแต่กระเป๋าช่างไม้หายไปแล้วนะ
มา
เออเดี๋ยวในรถเดี๋ยวโดนเดี๋ยวนอนในรถนะ
มามามา นายอยากให้เขายกอะไรล่ะ
ฉันยังไม่เจอไม่รู้ใครเจอเตียงบ้างไหมในห้างเนี่ย
อืมฉันกำลังหาดูอยู่เหมือนกัน
นอนเดี๋ยวนอนในรถก่อน
จุดที่ ยาล้อบตกมันประมาณไหนหน้าตาประมาณไหนฉันจะได้ไม่ไปใกล้มัน
มันอยู่ชั้นสองใน ในเอ่อ มันจะมีอ่ามันเป็นมันหน้าตามันเป็นพื้นดำอะ หลุมดำอะ
หลุมดำ โอเคจะระวังโอเคจะระวังไว้
ก็เวลาเดินก็พยายามดูพื้นอะ
อีกเศษผ้าเก็บไว้ฮะ ปึ๊บ อืม ขนสัตว์คอกลม
มันว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
งั้นก็ลงไปข้างล่างเถอะมันโล่งจนไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อ่านายได้เอาประแจมาหรือเปล่า
ฉันเพิ่งแงะรถไปสองสามคันด้านข้างห้างแล้วนะ
โอเค
ไม่มีอะไรฮะ อุ้ย
เราก็ก็ ออกจากที่นี่กันดีกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ต้องการเตียง ตามบ้านน่าจะมีเตียงมั้ย
มีอยู่แล้วล่ะตามบ้านแต่ว่าไอ้ร้านที่เราจะไปก็เหมือนจะมีเตียงนะมีตู้เสื้อผ้าสวยๆด้วย เผื่อนายอยากได้
ไป นี่ร้านอะไรฮะเนี่ย เฮ้ยตุ๊กตาเต็มเลย
จะเอาหุ่น จะเอาหุ่นรองเสื้อไปด้วยเหรอ
จะเอาไปไหมล่ะครับ
เดี๋ยวเก็บพวกของเล่นไปจัดกิจกรรมในวันคริสต์มาสก่อนครับ
เอ่อถ้านายต้องถ้านายอยากได้ก็เอาไปได้
อ่าเดี๋ยวเอาไปก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาหุ่นตัว
เดี๋ยวเซิร์ฟจะมีกิจกรรมคริสต์มาสจัดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้ไม่ใส่ สองตัวก็ได้มั้งครับเดี๋ยวถอดเสื้อผ้ามาทิ้งก่อน
ตุ๊กตาต่อไปโพส
โอเค เดี๋ยวฉันช่วยยกอีกอันหนึ่งแล้วกัน
คอลเลกชันสะสมตุ๊กตากันดีกว่าครับทุกคน
อีกอันหนึ่งผมเอาเสื้อผ้าผมไปใส่ไว้ตรงนั้นแหละ
ร้านของเล่นฮะ
เตียง ข้าวอยู่ไออาหารอยู่คันไหนนะ
โปเกบอล
ใต้พางใช่ปะ
<chuckles> ย้อนในวัยเด็กเลยฮะ ตุ๊กตาหมีโอเคไปดีกว่า หลุมดูดอย่าหลุมดูดเอาอันตราย
โอเคเรียบร้อย
ดูเหมือนว่ามารอบนี้จะเสียเปล่าครับช่างไม้มาถึงก็มีธุระออกไปข้างนอก เอ เอฟ เค อยู่บนรถครับก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปก่อนดีกว่าไปจัดของเท่าที่ได้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมคริสต์มาสจัดขึ้นนะฮะเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตักน้ำแป๊บนึงนะ พอดีรู้สึกคอแห้งนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ
แล้วสรุปจะจัดคริสต์มาสที่ไหนนะ
ก็อยากจัดที่ค่ายเราเลยแหละแต่ว่า อืม เหมือนเราจะตื่นกันอยู่แค่นี้อ่ะสามคน
อืม
ฉันว่างานมันน่าจะก่อยอะ
ใช่ใช่
คิดว่าไงฉันว่าเรา ไม่รู้ว่าเขาที่ดูน่าจะ ดีกว่า
ก็ดีนะแต่ก็ต้องถามบาบริกอะ
เออเดี๋ยวฉันลองถามให้ดูแล้วกัน
จะได้เอารถไปเก็บแล้วก็ค่อยว่ากัน
อืม
ไม่รู้เมื่อวานเขายังโกรธเราอยู่หรือเปล่าเราไปขูดรีดเขาขนาดนั้นแถมพาซินเนอร์มาอีก
อืมเขาไม่หรอกเขาเข้าใจเรา
เออ
เราทำไปเพราะความจำเป็นในขณะนั้น
จำเป็นตรงไหน โอ
เฮ้ยรถ้
ย
เอาเลย พวกมันติดอะไรวะ อ๋อได้ละ โทษทีโทษที
ทำไปเพราะความจำเป็นจำเป็นตรงไหน คิดยังไงก็ไม่เห็นจำเป็นที่ต้องทำขนาดนั้น
มันเป็นเพราะโดนสั่งไงล่ะ
<chuckles>
เอาเลย
ตามนั้นล่ะ
เราก็ เนี่ย เราไปก็หาของขวัญไปฝากหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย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 
ได้
ไลอันตื่นแล้วโอ้โห เรากลับแล้วสิไลอันเราไม่สามารถได้เตียงมาเลย
อ๋อยังไม่ได้เหรอ
โอ้โห
โทษทีโทษที
โอ้โหเราไปถึงก็เตียงนุ่มๆอยู่ตรงหน้าฉันนอนกลิ้งแล้วกลิ้งอีกได้แต่เลียเตียงอ่ะ <laughs>
โอ้ นี่รีบสุดแล้วเหมือนกัน
เอางั้นเอา นั่นแหละเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเห็นบอกว่า
ข้างหน้าไหมตรงข้างหน้าก็มีนะ
โอซีจะมีคริสต์มาสเนี่ย ใช่ใช่ใช่เมืองอื่นก็มี
นี่เนี่ย เอ่อไม่ก็ค่าอีแวนอ่ะแล้วก็แวะในเมือง
ใช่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 
ตาม ห้องพักเอา
หลังจากกิจกรรมคริสต์มาสจบอะ
อ่า
ลองถามคุณบอริกให้เราไปไหม
ครับ
นี่ฉันฉันนาฬิกาฉันผิดพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
ทำไม
มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่นะ
ที่ยี่สิบ
โอเค คิดว่ามันยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่จัดเร็วหน่อยไม่เป็นไรหรอก ถือว่าจัดล่วงหน้า
ได้ได้ได้จัดเร็วหน่อย คุยกันตลอดทางก็ไม่เหงานะครับขับรถเนี่ย โทษทีโทษทีแล้ว
ใช่ ไม่ได้เข้ามา
กระเป๋าช่างยังติดมืออยู่แล้ว <laughs> เพื่อนผม ขยับไปหน่อยได้ไหมจะได้ปิดประตูค่ายได้
มาถึงแล้วมาถึงมา
ถึงค่ายแล้วครับ
ฉันขอพวง
เดี๋ยวเก็บของเราก็ไปค่ายอีวานกัน
จอดแป๊บนึง
แต่คงจะเป็น อี พี ต่อไปนะที่จะไปค่ายอีวาน
อ่าขับเข้าไปเลยขับเข้าไปเลย
ทำอะไรเนี่ยจะจะเก็บของก่อนหรือว่ายังไง
จะเอาพ่วงเอาพ่วงเก็บอะ
ของยังอยู่เต็มพ่วงเลยไปที่ตรงห้องพักเลยดิจะได้ใกล้ๆ
อ๋อพ่วงของฉันมันโล่งอะเด็ก นายขับไปเลยนายขับไปเลย
สองพ่วงแล้วครับของไม่ได้เก็บเลยเป็นเฟอร์นิเจอร์ไง หนาวหนาวหนาว ยังไงต่อนะจะเก็บของก่อนหรือจะไปเลย ถ้าเก็บของก็อีกพักหนึ่งเลยนะ โอเคครับถึงค่ายแล้วนะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บของแล้วก็ จะเดินทางไปกลุ่มอีแวนครับแต่จะเป็น อี พี ต่อไปนะครับผม ก็สุดท้ายครับก็ขอขอบคุณครับทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ที่กดให้กับ Project zomboid ของเราแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปโชคดีครับที่รัก Zomboid เหมือนกัน